เอมอนตอน
อวสานอาหารเย็น
ใช่ค่ะ ทุกคนฟังไม่ผิดค่ะ วันนี้นำเสนอเรื่องอวสานอาหารเย็นจริงๆ ว้ายชีวิต คือด้วยความที่เราก็แบบหากับข้าวไม่เจอแล้วจะกินอะไรเราก็เจอหมูปิ้งแบบซอสมะขามที่รสชาติมันเหมือนน้ำจิ้มแจ่วใช่ปะ เราก็แบบ เออมัน ที่ว่าแบบไม่ได้ซื้อข้าวเหนียวมาแล้วแบบ นี่มันข้าวเหนียวในตู้เย็นนี่นะ เอามาอุ่นด้วยเลยละกันทอดไข่ดาวดีกว่า นานานี่นา นากำลังจะมากิน ใช่ค่ะ หนูกัดงับเข้าไปคำแรก กับข้าวกับไข่ดาวและข้าวเหนียวพร้อมกัน ทำไมมันหวานวะ หวานแบบ หวานแบบ โอ้แม่เจ้าหวานมากๆ แล้วก็พอนึกขึ้นได้อีกที เออว่าวันก่อนที่บ้านอะซื้อแบบพวกขนมที่มีข้าวเหนียวมา ใช่ค่ะ มันไม่ใช่ข้าวเหนียวเปล่า มันคือข้าวเหนียวมูน ในปากหนูแบบคำแรกหวาน คำต่อไปเค็ม คำต่อมาเผ็ด แล้วไม่เกิน1ชั่วโมง ใช่ค่ะ หนูท้องเสีย ขอบคุณค่ะ จบแล้ว จบแค่นี้แหละ มันไม่มีต่อแล้ว หนูท้องเสียจบนะ โอเคนะ มาจบแล้วโว้ย